พ่อใหญ่ว่าสิหว่านแหจั่งใดจั่งไปคุมตอไม้ค่ะพี่น้องคะ แฟนเหมียวก็ต้องลงเอาเหอะขึ้นเนาะ
เนี่ย
เพราะว่าแหเนี่ยมันติดตอไม้แหม มาเบิ่งเลากำลังเอาเหอะขึ้นจ้า
เออปล่อยมันติดเอ
โอ้นี่ละนี่ละเนี่ยยังมันดึงถังอีกอยู่เอา
อ ขาของทาง ขาแขนหนึ่งมันยัง
ดึงไหมครับดึงไหม
ดึงมาไป
ฮะเอาสุดออกแล้ว
ติดอันไหนว่ามันติดหลายเสียติด เดี๋ยวเอาให้ได้หลายๆเดี๋ยวเมียว
มันเลิกมันเลิกมันเลิกข้างอยู่มัน
บ่คนดำตาดีเด้อดี
เสร็จละแหก็เบ็ดแล้วครับ
บ่หวีด ดึงขาดพ้นเลยเลย
โอ้โอ้ ดึงด้วย
เออ
เว้ยเจ้าของใจดอกเลยออกไปแห้งแล้ว ออกไปแห้งเลยยังมาดึง
จะให้ตัวให้เลยเว้ยดิ
ด้านนี้ครับ พูดอ่ะดีขึ้นมาใหม่ เฮ้ย บ้านหลายรอบแล้วเอาอ้วนเอาไปท่าน